มีผู้ชายคนหนึ่ง การงานก็ราบรื่นไปได้ดี ครอบครัวก็ อบอุ่น ไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนหลัง ก็มาสนใจการปฏิบัติธรรม บางทีก็ เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเป็นอาทิตย์ ตอนหลังก็ทำต่อเนื่อง ระยะหลังนี่พอเข้าพรรษาก็ วางงาน วางธุรกิจ มาปฏิบัติธรรมในวัดตลอดพรรษา ออกพรรษาแล้วก็ถ้ามีเวลามีโอกาสก็มาปฏิบัติธรรม ทำอยู่ หลายปีตอนหลังก็ ทำงานน้อยลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งว่า แทบจะวางมือเลย เพื่อนๆที่รู้ก็ถามนะว่า มีความทุกข์อะไรหรือเปล่า ทำไมถึงเข้าวัด ก็ปฏิเสธไม่มีอะไรนะชีวิตก็ปกติดี แต่หลายคนก็ไม่เคยเชื่อนะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ หลายคนประสบได้นะเวลา หันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรม จะมีคน ไม่เข้าใจ สงสัยว่า มีปัญหาอะไร นะ พอได้คำตอบไม่มีอะไรเขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่า ความเข้าใจของทั่วไปเนี่ย คนที่เข้าวัดเนี่ย ก็มักจะมีปัญหา อย่างที่เป็นข่าวอยู่เสมอ อกหักผิดหวังในความรักนะก็ มาบวช หรือว่า เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งนะก็ มาเข้าวัดปฏิบัติธรรม บางคนก็ติดยาติดการพนันติดเหล้า ถ้าไม่เข้าวัดเองก็ ถูกพ่อแม่หรือคนรอบข้าง ผลักดันให้เข้าวัด ให้มาบวชก็มี อันนี้เป็นภาพที่ หลายคนรับรู้ แล้วก็เลยเกิดความเข้าใจว่า ต้องมีปัญหานะ ถึงจะมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีบางคนนะที่จริงก็หลายคนทีเดียวนะ เวลาได้รับการชักชวนว่า น่าจะมาปฏิบัติธรรมน่าจะมาฝึกสติทำสมาธิภาวนานะ คำตอบที่ได้รับก็คือว่า ฉันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย ชีวิตฉันก็ยังราบรื่นแล้วจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำไม อันนี้ก็คือสิ่งที่ ได้ยินบ่อยๆ ที่จริงการ ตอบเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความประมาทอย่างหนึ่งนะ เพราะว่า ถึงแม้วันนี้เนี่ยชีวิตจะราบรื่นปกติสุข มันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้หรือวันมะรืน หรือวันหน้าเนี่ยชีวิตจะราบรื่น เหมือนอย่างวันนี้ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ วันนี้สุข พรุ่งนี้ก็ทุกข์ วันนี้ราบรื่นนะพรุ่งนี้ก็ขลุกขลัก อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น อยู่เสมอ ที่จริงพระเจ้าก็ตรัสสอนตักเตือนอยู่แล้วนะอย่างที่เราสวดมนต์ทุกเช้าเนี่ย เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ที่จริงขณะที่คิดว่าสุขเนี่ยนะจริงมันก็มีความทุกข์อยู่ แต่สมมติว่ายังไม่มีทุกข์ มากเท่าไหร่นะ เรียกว่าพอทนได้แต่ว่า วันหน้าเนี่ยนะมันมีความทุกข์ ที่หนักหนารอเราอยู่ อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือความแก่ ความเจ็บยังไม่ได้พูดถึงความตาย มีหลายคนนะที่ชีวิตเนี่ย ก็ราบรื่นปกติสุขดี การงานก็ดีมีฐานะ สุขภาพก็ดี แต่แล้ววันหนึ่งเกิดอกหัก ผิดหวังในความรัก บอกว่าเสียศูนย์ไปเลย หรือบางคนเนี่ย มีการงานดีมีครอบครัวดี ลูกก็น่ารักแต่วันหนึ่งก็ลูกก็เกิดล้มหายตายจากไป ขณะที่ยังเล็กเลย วันนี้เป็นพ่อแม่นี่ก็จำนวนมากก็ เสียศูนย์ไปเลยนะ สิ่งที่มี ความรู้ที่มี ทรัพย์สมบัติที่มีไม่ได้ช่วยเลย บางคนนะ มีทุกอย่าง อาชีพก็ดี ฐานะ การเงินก็ดี สามีก็ดีช่วยกันทำมาหากิน แต่แล้ววันหนึ่งพอพบว่าสามีไปมีผู้หญิงใหม่ ผมปรากฏว่า ทำใจไม่ได้ รู้สึกสูญเสียทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรเลย ที่จริงยังมีทุกอย่างนะ ยกเว้นคนรักที่เขา ทิ้งไป แต่ปรากฏว่าเศร้าเสียใจมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคน ชีวิตก็ดี อนาคตกำลังรุ่งเรืองเพราะว่าเป็นโรคร้าย รักษาไม่หาย โอ้ชีวิตนี่ผันแปรไป กลายเป็นโรคซึมเศร้า บางคนก็เกิดอุบัติเหตุพิการนอนติดเตียงต้องนั่งรถเข็น ก็ชีวิตนี้หมดไปเลยนะ ไม่อยากจะอยู่แล้ว บางคนนึกถึงการฆ่าตัวตาย บางคน ครอบครัวก็ดี สุขภาพก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร แต่ธุรกิจเกิดมีปัญหา เกิดล้มละลายขึ้นมาหรือถึงไม่ล้มละลายขาดทุนมหาศาล ก็ทำใจไม่ได้ ความรู้ที่มีปริญญาหลายใบที่ได้มา มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยบอกว่าเนี่ย ฉันจะมาปฏิบัติธรรมทำไม ทุกวันนี้ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วเนี่ย จึงเรียกว่าเป็นคนประมาท เพราะว่า ไปคิดว่านะ วันพรุ่งนี้จะเหมือนกับวันนี้ ที่จริงพรุ่งนี้กับวันนี้เนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะ เราไม่อาจเอาอดีตเนี่ยหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวชี้วัดอนาคตได้เลย อย่างตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราไม่เคยหยุดหายใจเลย มันก็ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะไม่หยุดหายใจ หรือว่าอีก2 ปีข้างหน้าเราจะไม่หยุดหายใจ ทั้งที่เราไม่เคยหยุดหายใจเลยมานะมา30 ปี60 ปี มันไม่ได้รับประกันเลยนะว่าพรุ่งนี้จะ ยังหายใจต่อไป ตั้งแต่เกิดจนบัดนี้เนี่ย หลับวันไหน รุ่งขึ้นก็ตื่น ไม่มีวันไหนที่ หลับแล้วไม่ตื่น แต่มันบอกไม่ได้นะว่าพรุ่งนี้หรือคืนนี้เลยเราจะ หลับแล้วเรายังตื่นเหมือนกับ ทุกวันที่ผ่านมา อันนี้นะพูดเฉพาะเรื่องการ หยุดหายใจนะยังไม่ได้พูดถึงว่าเนี่ย ตาที่มองเห็น หูที่ได้ยิน ขาที่ ยังใช้การได้ มันใช้การได้มาตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะยังเหมือนเดิม และเมื่อเราไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงข้างหน้าและบางอย่างเราก็พอคาดเดาได้ว่า มันมาแน่นะเช่นความเจ็บความป่วยความแก่ชรารวมทั้งความพลาดพลาดสูญเสีย จะเสียมากเสียน้อยก็แล้วแต่ ยังไงก็ต้องเจอแน่ ทรัพย์ที่มีเนี่ยมันไม่มีนะที่ จะไม่เสื่อมไม่สลายไม่หายไป ยิ่งในยุคนี้ด้วยแล้วนี่ ใครที่มีบัญชีอยู่ในธนาคารนี่ก็ ถึงแม้ที่ผ่านมายังราบรื่นนะ มันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่โดนมิจฉาชีพเนี่ยมา กวาดเอาเงินในบัญชีไป และมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากทีเดียวนะอย่างน้อยก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะสำหรับ ผู้คนทั้งหลาย เคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะรับมือไหวไหม เราจะ รักษาใจยังไง จึงไม่ทุกข์ ทำยังไงเนี่ยเสียแต่ทรัพย์แต่ว่าใจไม่เสีย ยังกินได้ยังนอนหลับ ทำยังไงป่วยก็ป่วยแต่กายใจไม่ป่วย ทำยังไงเนี่ยงานล้มเหลวแต่ว่า ชีวิตหรือจิตใจไม่ล้มเหลวไปด้วย นี่เป็นคำถามนะที่ทุกคนเนี่ยควรจะตอบนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยประมาทนะคิดว่า วันนี้เป็นยังไงพรุ่งนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นวันนี้ฉันก็ราบรื่นผาสุกดีพรุ่งนี้ก็ย่อมจะราบรื่นผาสุก อันนี้คือความประมาท ยิ่งในยุคนี้เป็นยุคที่อะไรผันผวนแปรปรวนเร็วมาก นะ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นยุค disruption นะ ความยุ่งเหยิงปั่นป่วน เกิดขึ้นเร็วมาก เมื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ยนะ แม้ว่าวันนี้ยังสุขสบายดีนะก็ควร เตรียมตัวนะเตรียมพร้อมในการฝึกจิตฝึกใจดี เรียกว่า ให้ เปิดใจเข้าหาธรรมะ บางทีก็เรียกปฏิบัติธรรม และที่จริงเนี่ยสำหรับหลายคนเนี่ยที่คิดว่าเนี่ยวันนี้ฉันราบรื่นปกติสุข เอาเข้าจริงเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะ เพราะถ้า ใครควร ถามใจตัวเองก็จะพบว่าก็ไม่ได้สุขเท่าไหร่มีความเครียด เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องความสัมพันธ์ เครียดเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ยุคนี้ผู้คนเครียดทั้งนั้นแหละถึงแม้จะยังไม่เจออะไรที่ รุนแรงอย่างที่พูดมา เดี๋ยวนี้เนี่ยแค่ ซื้อของ ทั้งที่ซื้อราคาลด แต่ปรากฏว่า มีคนซื้อได้ถูกกว่า ก็เครียดแล้ว ช่วงนี้มีหลายคนเป็นทุกข์มากนะซื้อรถไฟฟ้าจากจีน ได้ราคาดีด้วยนะเขาลดหลายหมื่น รีบซื้อเลย แต่พอซื้อไปแล้ว ผ่านไปเดือนสองเดือน รถนี่ราคา ตกลงมา จริงก็ไม่ใช่ว่าราคาตกแต่ว่าบริษัทเขาลดยิ่งกว่าเดิม จากรถ 50,000 เป็นรถ ราคา 150,000 โอ้หลายคนเป็นทุกข์มากเลย เป็นทุกข์มาก ไม่ใช่ว่ารถนี่ไม่มีคุณภาพนะ ไม่ใช่ว่ารถราคาเกินเหตุนะ แต่เป็นเพราะว่าพบว่าคนอื่นเขาซื้อได้ถูกกว่าตัวเอง เครียดมากนอนไม่หลับ นะบางทีเป็นโรคซึมเศร้าไม่สามารถ move on ต่อไปได้ ตอนนี้ได้ข่าวมีการรวมตัวกันจะไปฟ้องบริษัทขายรถนะที่ ลดมากเกินไป ลดมากกว่าที่ตอนที่ตัวเองซื้อครั้งแรก แบบนี้ก็มีนะ อันนี้เพราะอะไรนะ จริงๆเนี่ยถึงแม้ตัวเองจะจ่าย มากกว่าคนอื่นนะแต่มันไม่น่าจะทำให้ทุกข์นะ ถ้าวางใจถูก แต่เพราะวางใจไม่ถูกนะ ไอ้ใจของเรานี่แหละนะถ้าหากว่ามันคิดฟุ้งปรุงแต่งเปรียบเทียบ ไม่เป็นนี่มันก็ สามารถจะ ฉุดให้เราเนี่ย เป็นทุกข์หรือว่าซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ ให้กับตัวเราได้ อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ฉันก็มีความสุขอยู่แล้วทำไมต้องปฏิบัติธรรมเนี่ยจริงก็ไม่ใช่หรอก ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีนะดีกว่าอนาคตเพราะข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่มันรอเราอยู่นี่ มันจะหนักหนาสาหัส ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความเจ็บความป่วยแล้วก็ความตายรวมทั้งความพลัดพรากสูญเสีย ดังนั้นคนที่ แม้จะวันนี้ ยังสุขสบายดีอยู่เนี่ย ถ้าเขารู้จักใคร่ครวญชีวิตเขาก็รู้ว่า ประมาทไม่ได้นะกับวันข้างหน้า ยิ่งตอนนี้ อะไรๆก็ดี ก็ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ กับการฝึกจิตปฏิบัติธรรม ในเมื่อสุขภาพก็ดี ยังไม่แก่ ยังมีเรี่ยวแรงมีกำลังวังชาการงานก็ราบรื่น ครอบครัวก็ดียิ่งเป็น โอกาสเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม อย่างน้อยก็ไม่มีความกังวล หรือที่ปริโภท มันมีคำพูดที่ เคยได้ยินบ่อยนะยามสงบ เราฝึก ยามศึกเรารบ เวลาสงบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ ปล่อยชีวิตลันลานะ อย่าไปคิดว่ามันจะสงบนี้ไปตลอด วันนี้สงบ แต่พรุ่งนี้อาจจะมีศึกก็ได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่สงบเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึก ฝึกที่ว่านี้ก็หมายถึงฝึกทางทหารนะ แต่ว่า ฝึกที่เราควรจะฝึกเนี่ยคือฝึกจิต เพราะวันนี้แม้จะสงบแต่พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่สงบ อาจจะไม่ได้เกิดศึกสงครามคือศัตรูมาทำร้าย แต่ว่าความไม่เที่ยง มันจะมาสร้างความปั่นป่วนให้กับ ชีวิตของเรา ที่เรียกว่า disruption งั้นตอนนี้เนี่ยการที่ราบรื่นเนี่ยยิ่งเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการฝึก นะ อย่าไปรอให้ เกิดศึกสงครามแล้วค่อยมา ขวนขวาย นะเตรียมสู้รบ ประเทศไหนที่คิดแบบนี้ ก็พ่ายสงครามแน่นอน หรือเหมือนกับเวลา เรายังไม่เคย ตกน้ำเนี่ย ก็ควรนะที่เราจะฝึกว่ายน้ำเอาไว้ ไม่ใช่ว่า ปล่อยตัวตามสบาย แล้วพอจมน้ำถึงค่อยฝึกว่ายน้ำตอนนั้นไม่ทันแล้วล่ะ พอจมน้ำแล้วมาฝึกว่ายน้ำไม่ทันแล้วมันต้องฝึกว่ายน้ำ ก่อนที่จะเจอ การจมน้ำก่อนที่เรือจะล่ม เรือไม่ล่มก็ดีแต่ที่เรือล่มเนี่ย เราเคยฝึกว่ายน้ำจนชำนาญแล้ว ก็เอาตัวรอดได้ ชีวิตเราก็คงเหมือนเรือนะที่ ไม่รู้มันจับปางเมื่อไหร่ แต่ถึงจับปางเราก็ สามารถจะช่วยตัวเองได้เพราะว่าว่ายน้ำเป็น คนที่รอให้มีความทุกข์ก่อนจึงค่อยมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ถือว่าประมาทนะแต่ก็ยังดีนะที่ยังคิดถึงเรื่องธรรมะ คนที่เจ็บป่วยคนที่สูญเสียคนรัก อกหัก หรือว่าเกิดพิการ สูญเสียเงินทองธุรกิจล้มละลาย และหันมาปฏิบัติธรรม เพราะรู้ว่าไอ้ที่เหลือที่เคยมีมันช่วยอะไรไม่ได้ ก็ยังดีนะ ถึงแม้ว่าจะดูช้าไปหน่อย ดีกว่าหันไปหาเหล้า หันไปหาการพนัน หันไปหายาเสพติด มองในแง่นี้เนี่ยความทุกข์มันก็ดีตรงนี้นะคือพอ เราเจอทุกข์แล้วทำให้เราเห็นธรรมหรือเข้าหาธรรม คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น จะเข้าหาธรรมก็ต่อเมื่อเจอทุกข์ ซึ่งก็ยังดีนะที่เข้าหาธรรม ดีกว่าไปหาอาธรรมไปหาอบายมุข แต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าพอมาเข้าหาธรรมแล้วเนี่ยอาจจะ ไม่ทันการก็ได้ หลายคนเนี่ยมันนึกถึงธรรม เห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมก็ตอนที่นอนติดเตียงนะ ตัดพ้อว่ารู้งี้เนี่ย น่าจะปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว มีเยอะนะที่ พอป่วยหนักแล้ว ถูกความทุกข์ทางกาย และความทุกข์ใจมาบีบคั้นเนี่ย ก็ถึงค่อยมานึกถึงธรรม แต่ตอนนั้นก็ แทบจะสายไปแล้ว ก็เลยตัดพ้อว่ารู้งี้เนี่ยนะปฏิบัติธรรมไปนานแล้ว ขึ้นชื่อว่ารู้เนี่ยดีทั้งนั้นนะ ยกเว้นรู้งี้เนี่ยรู้งี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์แล้วเพราะมันแปลว่าสายไปแล้ว แต่จริงก็ยังไม่สายนะถึงแม้จะเจ็บป่วยก็ยังปฏิบัติธรรมได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ ในความบีบคั้น ด้วยทุกขเวทนามันทำให้การปฏิบัติธรรม เป็นไปอย่างขลุกขลักมาก ยกเว้นคนที่เก่งจริงๆนะที่เกิดได้คิดขึ้นมานะเขาก็สามารถที่จะพลิกจิต นะจากทุกข์ พลิกให้เห็นเป็นธรรมแบบนี้ก็มีแต่น้อย ส่วนใหญ่ก็ สายไปแล้วเพราะว่า ปล่อยเวลาล่วงเลยไป พุทธเจ้าตรัสว่า คนนี่มีสี่ประเภทนะพระองค์เปรียบเหมือนกับม้าสี่ชนิด ชนิดแรกเนี่ย เมื่อสารถีเนี่ย ยกประตักขึ้นมา มันเห็นเงาประตักเนี่ยที่พื้นเนี่ยมันก็รู้แล้วนะว่า ควรจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา แต่เพศที่สองนี่ต้องรอให้ประตักทิ่ม ต้องให้เจ็บซะก่อนนะถึงรู้ ว่าจะ เลี้ยวไปทางไหน ประเภทที่สามเนี่ยต้องโดนประตักทิ่มนะ ไปถึงเนื้อไม่ใช่แค่ขุมขนเท่านั้น ถึงค่อยรู้นะ ว่าควรจะไปทางไหนประเภทที่สี่เนี่ย ต้องโดนประตักทิ่มไปถึงกระดูกเลยเจ็บมากถึงจะรู้สึก รู้ว่าควรจะไปไหน คนสี่ประเภทนี้ก็เช่นเดียวกันนะประเภทแรกเนี่ย เพียงแค่รู้ว่ามีคนตายเนี่ยก็เกิดความกระตือรือร้นที่จะปฏิบัติธรรม ประเภทที่สองนี่ต้อง เห็นคนตายก่อน ถึงค่อยเกิดความสังเวชนะ กระตือรือร้นจะปฏิบัติธรรมประเภทที่สาม คนรัก คนรู้จัก เกิดตายเนี่ยถึงค่อยตื่นตัว ประเภทที่สี่เนี่ยต้องให้ความตายมาประชิดตัว ถึงค่อย กระตือรือร้นสนใจธรรมะ ประเภทเหล่านี้เขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ประเภทแรกนี่ถือว่าดีที่สุดแล้วก็หายากที่สุดนะคือว่ายังไม่ต้องเจอทุกข์ แค่รู้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องตายเนี่ย ก็เกิดความตื่นตัวแล้ว ประเภท2 3 4ต้องเจอทุกข์เกิดความรู้สึกถูกบีบคั้นใจ ประเภทที่2นี่น้อยหน่อยประเภทที่3นี่บีบคั้นเยอะ ประเภท4นี่ทุกข์มากเลยนะเพราะว่าความตายเนี่ยมันประชิดตัว คนจำนวนมากนี่ต้องรอให้ทุกข์ก่อนนะถึงจะขยับเข้าหาธรรม แต่จริงเนี่ยคนที่ฉลาดเนี่ยคนมีปัญญาเนี่ยไม่ต้องเจอทุกข์เองแค่รู้ว่า ชีวิตนี้เป็นทุกข์เนี่ย แค่นี้ก็มากพอที่จะทำให้สนใจ เพราะนั้นเลยเราไม่ควรจะรอให้ เกิดความทุกข์ซะก่อน ทุกข์มาถึงตัวถึงค่อยสนใจปฏิบัติธรรมในขณะที่เรามีสุขภาพดีมีการงานที่ราบรื่นครอบครัว อบอุ่นเนี่ยมันควรเป็นเวลาสำหรับการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมนี่ปฏิบัติอะไรนะก็อย่างน้อยก็ให้รู้จักรักษาใจ ให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยใจให้หลงไปอยู่กับอดีตจมในอนาคตปรุงแต่งกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อดีตผ่านไปแล้วแม้จะปวดเพียงใดก็ ไม่ควรจะไปจมปักอยู่กับมัน อนาคตมันจะเลวร้ายยังไงก็ยังไม่รู้อย่าไปปรุงแต่งล่วงหน้า ถ้าหากรู้จักเอาใจอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็ช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะ เพราะทุกวันนี้เราซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองด้วยการที่ปล่อยใจไปจมอยู่กับอดีต หรือไม่ก็ไป ลอยอยู่กับอนาคต และสองก็รู้ทันนะความคิด รู้ทันอารมณ์เพราะว่าคนเราทุกข์ก็เพราะความคิด แต่พวกนี้ก็ไม่ถูกนะทุกข์เพราะหลงเข้าไปในความคิดต่างหาก ทุกข์เพราะหลงเข้าไปในอารมณ์ ถ้าหากว่ารักษาใจไม่ให้หลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ได้ มันคิดก็คิดไปแต่ใจไม่ไหลไปกับมัน จะมีความโกรธเกิดขึ้นในใจจะมีความเครียดเกิดขึ้นในใจก็รู้ทัน ไม่เข้าไปยึดไม่ยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราเรียกว่าเห็นไม่เข้าไปเป็น นี่ก็ช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะ หรือถ้าดีก็คือเปิดใจเห็นสัจธรรมความจริง ว่ามันไม่มีอะไรเที่ยงมีขึ้นมีลง มีกับหมด ได้กับเสียเจอกับจากพบกับพลาดเป็นของคู่กัน ถึงเราเจอความสูญเสียพลาดพลาดเจอความเจ็บป่วยมันก็ไม่ทุกข์เพราะรู้ว่ามันเป็นธรรมดา อันนี้เราคือความหมายของการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ ใจสงบหรือว่าพาใจตัวเองออกจากปัญหาหรือหนีปัญหาชั่วคราว แต่แม้กระนั้นแค่นี้ก็ยังดีนะเพราะว่าพอใจเรา พอเราพาตัวออกจากปัญหา หรือได้พักใจสักหน่อยเนี่ยมันก็ทำให้พอมีสติมีกำลัง ที่จะไปสู้ต่อไป บางทีเราต้องรู้จักเว้นวรรค ให้กับชีวิตบ้าง หรือว่ารู้จักสับสวิตช์นะสับสวิตช์หรือสับคัตเอาท์ นะ ไม่ให้ปล่อยมันคิดเรื่อยเปื่อยไป จนกระทั่งเป็นทุกข์หนักขึ้นอย่างน้อยเรารู้จัก พักมันบ้าง หรือรู้จักสับคัตเอาท์ รู้จัก เว้นวรรคให้กับความคิด รู้จักพักใจ อย่างนี้ก็ยังช่วยได้นะแต่จะให้ดีก็ ต้องเปิดใจให้เห็นสัจธรรมความจริง จนกระทั่ง ไม่หลงเพลิดเพลินไม่หลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายที่มีที่เป็น เมื่อไม่ยึดมั่น ถึงเวลามันแปรปรวนไปใจก็ไม่ทุกข์